สวัสดีครับ พบกับจารย์เอสนะครับกับ intro เพลงแกล้งของวง SillyFools นะครับเพลงนี้เพราะมากเป็นอย่างไรไปดูกันเลยเพลงนี้นะครับจะเป็นการจับคอร์ดที่แบบว่าไม่เหมือนกับคอร์ดปกติทั่วไปนะอันแรกเป็นคอร์ด G นะครับจับแบบนี้ครับฟังเสียงนะ pattern การดีดนะครับ โอเคครับผมเพลงนี้นะครับเป็นการจับคอร์ดที่เหมือนกับเพลงอื่นทั่วไปนะครับสำเนียงคอร์ดคือส่วนที่สำคัญของเพลงนี้เลยนะครับเพลงแกล้งของวง SillyFools นะโอเคครับผมพบกันใหม่ในเพลงต่อไปสวัสดีครับ